I'm gonna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you're so salty? I'll still take a bite.
สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่อง TWO THE TRIP นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนในการตัดต่อคลิปนะครับ เป็น อี พี แรกนะฮะ แต่ว่ายังไม่สอนตัดต่อคลิปเลยนะครับ อี พี แรกก็จะเป็นการทำปกคลิปยังไงก่อนนะครับ ว่าจะแต่งยังไงให้มันสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเราใช้โปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็โหลดโปรแกรม PicsArt มาก่อนนะครับ P I C S A R T นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้ง Apple Store และ iStore นะครับ พอเราโหลดมาเสร็จนะครับ ก็เข้าในโปรแกรมเลยนะครับผม พอเข้ามาหน้าโปรแกรมแล้วนะครับ จะเห็นรูปบวกครับ สังเกตนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ เราก็คลิกไปตรงรูปบวกนะครับผม ในการทำปกคลิปนะครับ แล้วแต่เราว่าเราจะใช้ปกคลิปแบบไหนนะครับ แต่ว่าส่วนมากนะครับ ก็จะเข้าไปในรูปอัลบั้มส่วนตัวนะครับที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ อ่า สมมุติว่าผมจะใช้เป็นปกคลิป อ่า อันนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวรอโฆษณาสักครู่นะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ โฆษณาขึ้นมาจะมีตัวกากบาท เราก็กดกากบาทออกนะครับผม ก็จะเข้ามานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่เอฟเฟกต์ก่อนนะครับ เพื่อจะปรับแสงปรับอะไรให้มันสวยงามนะครับ แล้วแต่เราเลือกครับ จะเป็นรูปอะไรหลายๆแบบนะครับ แต่ว่าผมก็จะใช้ในการ ตัวของ ดี เอส อาร์ นะครับ ก็เข้าไปอีกทีนึงนะครับ ก็จะมีการปรับนะครับ ความไม่ชัดเจนนะครับ ก็จะให้ปรับความเข้มนะครับ แล้วก็ปรับลงมาความแล้วแต่เราจะพอใจนะครับ ว่าจะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ความอิ่มตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ความจางของรูปภาพนะครับ พอเราปรับเสร็จนะครับ แล้วก็กดที่นำไปใช้นั่นเองนะฮะ พอปรับไปใช้นะครับ ก็เข้าไปที่เครื่องมือนะครับ แล้วก็ปรับขอบนะครับ ตามที่เราต้องการว่าจะให้ตัดขอบตรงไหนออกนะครับ พอเราได้ตัดขอบเรียบร้อยแล้วก็กดนำไปใช้ต่อนะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาเขียนนะครับ หน้าปกนะครับ โดยการเลื่อนไปหาคำว่าข้อความนะครับ แล้วกดเข้าไปเลยครับ แล้วให้เราพิมพ์นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์นะครับว่าเที่ยวน่านนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ แล้วกดติ๊กถูกนะครับ แต่ว่าส่วนมากนะครับ พอเข้าไปนะครับ มันก็จะมีให้เลือกฟอนต์นะครับ แต่ว่าส่วนมากที่จะเป็นตัวมงกุฎเนี่ย มันก็จะจะเป็น อ่า ไม่ฟรีนะครับ ต้องเราต้องสมัครแล้วก็เสียเงินนะครับ แต่ผมมีเทคนิคใหม่นะครับ เข้าไปที่สไตล์ครับ ตรงข้างๆฟอนต์เนี่ยครับ เรียบร้อยนะฮะ เข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกฟอนต์นะครับ แต่ก็แต่ก็จะติดตัวมงกุฎเหมือนกันนะครับ แต่ผมมีเทคนิคครับ ที่จะสามารถเอาตรงนี้ไปได้นะครับ อ่า เรามาเลือกนะครับ มีเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเลือกไอ้ตัว อ่า ที่มันเขียนว่า Rainbow นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ พอขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ปรับขนาดนะครับ ว่าจะให้ใหญ่ขนาดไหน เล็กขนาดไหนอย่างนี้นะครับ ก็จะปรับมาวางนะครับ แต่งได้ตามใจชอบเลยครับผม ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใครที่อยากจะใส่ อ่า รูปภาพของเราไปแบบว่าเป็นบุคคลนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ เข้าไปที่นะครับ ตัดต่อรูปภาพฟรีลงท้ายสุดนี่นะครับ เข้าไปปุ๊บนะครับ เราคลิกเข้าไปตรงที่บุคคลครับ ง่ายๆเลย อ่า มันก็จะครอบเป็นบุคคลให้เรานะครับ เพื่อให้ความ smooth ครับ กดที่ลบนะครับ แล้วก็ลากข้างบนสุดเลื่อนลงไปเลยครับ ฟืบให้มันตรงนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้มานะครับ พอได้รูปนี้ก็กด บันทึกนะครับ ได้มาเป็นก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ เราเข้าไปที่ขอบครับ แล้วก็ปรับขอบข้างๆครับ ให้มันดูสวยงามอย่างสีขาวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปประมาณนี้นะฮะ อ่า สมมติว่าใส่ไปเป็น อาร์ อี พี หนึ่ง อ่า เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ใช้เทคนิคเดิมนะครับ เลือกอันที่เราชอบนะครับ อ่า สมมติว่าเราได้แล้วนะครับ เราก็เลือกขนาดว่าจะใส่ประมาณไหนนะครับ นี่นะฮะ ใครจะใส่เขียนเพิ่มเติม อ่า รายละเอียดต่างๆก็ได้นะครับ แต่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะปรับแสง หรือว่าจะรายละเอียดอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็ลองไปหาทำกันดูได้นะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็ถ้าเกิดเข้าไปนำไปใช้นะครับ ก็เราก็จะทำไม่ได้ เพราะว่ามันจะติด อ่า เป็นของเสียตังค์นะครับ เรากดกากบาทกลับครับ ไปที่แคปรูปครับ ปึ๊บเข้าไปนะฮะ แล้วก็กดครอบตรงรูปเรานะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะได้เป็นรูปของเรามา แล้วกดเสร็จสิ้น แล้วก็บันทึกเข้าไปในแอปนะครับผม อ่า เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เทคนิคนะครับ ก็เข้าไปปกตินะครับ ช่อง YouTube แล้วก็เข้าไปที่นี่ครับ YouTube Studio นะฮะ แล้วเข้าไปที่รูปที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เข้าไปที่รูป อ่า ตัวดินสอเนี่ยครับ ปึ๊บแล้วก็กดเปลี่ยนนะครับ พอเปลี่ยนปุ๊บ ก็ได้รูปเที่ยวน่านตรงนี้ที่เราทำไว้นะครับ เข้าไปนะครับ อ่า เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ปรับขนาดว่าจะเอาประมาณไหนนะ เรียบร้อยแล้วก็กดเลือก เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็ จะมาสอนการตัดต่อนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ